แผนตื้นๆทำกับข้าวเลี้ยงชาวบ้านเพื่อเรียกคะแนนเหรอ ต้องเจอไอ้นี่ <laughs> เจอเข้าไปหนึ่งสองชัดชัดชัดหนึ่งสองชัดชัดชัดหนึ่งสองชัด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 โดนแน่ๆให้ทั่วถึงไปเลยชาวบ้านได้กินดีๆแน่แน่
ไลลาเห็นป้าชื่นจิตเขาใส่อะ
โอ้คือ <laughs> เออพี่เป็นคนถามหนูไลลาเองอะค่ะว่าน้องสาเนี่ยใส่อะไรลงไปในแกงถึงได้หอมหอมขนาดนี้ค่ะ
ป้าชื่นจิตโกหก
เออ
ไลลาเห็นป้าชื่นจิตเขาใส่อะไรอยู่
โอ้ เด็กก็เงี้ยค่ะพูดอะไรเลื่อยเปื่อยเหมือนเหมือนแคนโดเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม พี่ชื่นจิตคะ
ฮะ
พอดีสาเนี่ยไม่ได้ทำแกงเยอะขนาดนี้เนี่ยมันนานมากแล้วนะคะ สาก็อยากจะรบกวนให้พี่เนี่ยช่วยชิมให้สาหน่อยได้ไหมคะ
เออ ไม่ต้องชิมก็ได้ค่ะอย่างฝีมือน้องสาเงี้ยนะคะโอ๊ยอร่อยแน่นอนค่ะ
เอาเถอะนะคะพี่ถือว่าช่วยสาละกันนะคะสาไม่มั่นใจค่ะพี่นะว่ามันอร่อยหรือเปล่าช่วยชิมหน่อยเถอะ เอ๊ะหรือว่าที่พี่ไม่อยากจะชิมเพราะว่าพี่ใส่อะไรลงไปคะ
คือ
ฮะ
ใช่ค่ะไลลาเห็นป้าชื่นจิตเขาใส่อะไรในหม้อแกงของเราก็ไม่รู้ค่ะ
บ้าเหรอจะใส่อะไรลงไปเลอะเทอะหน้าอะไรล่ะ
อ้าว ถ้าพี่ไม่ได้ใส่อะไรลงไปทำไมพี่จะชิมแกงของสาไม่ได้ล่ะคะ
ก็ เออ ก็ได้ค่ะ ชิมก็ชิมค่ะ
นี่ค่ะอุปกรณ์
ไม่มีช้อนเหรอคะ
ช้อนมีค่ะแต่ว่ารสชาติมันก็คงไม่ชัดเอาตะบวยนี่เลยค่ะไปชิม
ชิมก็ชิม
เชิญ
อืม
ไงคะ
อร่อยมาก
อุ๊ย อร่อยนะคะพี่ โอ้ยดีใจจังเลยอะ งั้นก็พี่ต้องชิมอีกนะคะถ้าอร่อยอะอีกสักตะบวยนึงค่ะไปเลยเลย
ได้ นี้ลงไปถึงคอเลย
อร่อยลงคอ โอ้ยโหพี่ขาถ้าอย่างนั้นนะคะต้องอีกสักทีค่ะถ้าอร่อยลงคอนะอีกทีนึงค่ะ
สิ จะได้รู้กัน โอ๊ย คำนี้ ไปถึงกระเพาะสะเทือนไปถึงไต
สะเทือนใจเหรอคะพี่
ไตนี่แหละ แข็งจังเลยไตจะวายอยู่แล้วเนี่ย
แล้วมันเค็มเพราะอะไรคะใครใส่น้ำปลาลงไป
ก็ฉันน่ะสิ เออ
พี่คะ สาทำกับข้าวมา ยี่สิบ ปีทำไมสาจะไม่รู้คะแค่เปิดฝาก็ได้กลิ่นน้ำปลาแล้วค่ะพี่
เรื่องเนี้ย มันไม่จบง่ายๆแน่ มาลิส
อยากให้เธอรู้ว่าความรักว่าความรักข้างในนั้นโอ้ใสโอ้ใสโอ้ใสไว้เธอไม่เคยใครฉันเก็บไว้ฉันเก็บไว้รักเธอฉันเลยต้องยกยกทั้งหัวใจที่โอ้ใสเธอ